โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha นะครับ กับเกม Rust นะครับผมใน Rust UPDATE นะครับผม วันนี้เราก็มาอัปเดตกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Rust ในเดือนพฤศจิกายนนะครับผมเป็น patch ใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับ ก็ จะถ้าใครดูผม live stream เนี่ยนะครับ ก็จะได้ยินผมพูดเกี่ยวกับ การที่ Rust จะเอาพวกสัตว์เนี่ยไปขายแล้วนะครับอย่างพวก ม้าไปขายนะครับก็คือพวก พาหนะนะครับผมนะไม่ใช่ม้าที่เป็นยาเสพติดนะครับผมนะ โอเคหมายถึงม้าที่เป็นสัตว์นะครับ อันนี้นะครับมันก็ได้เอามาขายเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีขึ้นอยู่ใน map นั่นเองนะครับ แล้วก็อัปเดตคร่าวๆไม่มีอะไรนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับ เป็นอัปเดตใหญ่ก็จริงนะครับ แต่ว่า ไม่ได้เพิ่มอะไรมามากมายเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาลงรายละเอียดกันในวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวจะ สรุปให้ฟังก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็มี การซื้อม้านะครับผม คือใน map เนี่ยจะไม่ drop ม้าแล้วนะครับผมจะต้องมาซื้อที่stable เท่านั้นนะครับผม แล้วก็มีโทรศัพท์เพิ่มเข้ามานะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเพิ่มเข้ามาเพื่ออะไรนะครับ จุดประสงค์จริงของมือไอโทรศัพท์สาธารณะเนี่ยไม่รู้ว่าเอามาเพื่ออะไรนะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็นพวกสภาพอากาศนะครับที่มันมีหลากหลายมากขึ้นนะครับผมมีทั้งพายุมีทั้ง หมอกมีทั้งฝนอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามานะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเยี่ยมชมคอกม้าใหญ่เลยแล้วกันนะครับ ไปดูกันว่าการซื้อขายม้าเนี่ยจะทำยังไงนะครับผมแล้วก็ใช้ scrap เท่าไหร่นะครับไปเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาที่คอกม้าใหญ่เลยนะครับ มันจะมี 2 แบบนะครับ ทุกคนมันจะมีLarge barn นะครับผมก็คือโรงนาใหญ่นะครับผมอีกอันหนึงจะเป็นคำว่าranch นะครับผม มันจะเป็นโรงนาเล็กนะครับอันนั้น ผมมาที่ใหญ่เลยแล้วกันนะครับผม ก็เนี่ยครับตู้โทรศัพท์นะครับผมคือนี้ นี่นะครับ เราสามารถโทรไป ยังเมืองต่างๆได้นะครับผมก็ไม่รู้ว่า โทรไปหาใครนะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าโทรไปหาใครนะครับผม เนี่ยมันสามารถโทรได้นะครับ นี่มุมมองคนที่สามก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> อันนี้เล่นเซิร์ฟ test นะครับ มันสามารถมองมุมมองคนที่สามได้นะครับ โอเคแล้วก็ มีร้านไซส์มีเผามีทุกเมืองเลยนะครับผมยกเว้นออยนะ อันนี้เป็นโรงนาเล็กนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะฮะ เข้ามาก็จะเจอกับคนขายเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นคนขายอุปกรณ์เกี่ยวกับม้านะครับผมก็จะมีอานนะครับผมแล้วก็พวก เกาะม้าแล้วก็เกือกม้านะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับในคอกม้านะครับแล้วทุกคนสังเกตนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่ซื้ออานม้าเนี่ยนะครับเราจะไม่สามารถที่จะ ซื้อม้าได้นะครับผมต้องซื้ออานม้าก่อนนะครับโหที่นี่ม้าเยอะมากเลยวะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมานะสำหรับโรงนาใหญ่นะครับ ตอนนั้นที่ผม live stream เนี่ยผมไปอยู่โรงนาเล็กนะครับผม โหยเท่วะ วะ ไม่เข้าใจทำเนาะ <laughs> นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเคยคิดไว้นานแล้วนะครับก่อนที่เขาจะอัปเดตด้วยซ้ำนะฮะ แล้วเขาก็มีจริงๆนะครับผม มันจะทำให้ดูเหมือนจริงๆผมว่าแนวทาง Rust นะผมถ้าผมให้ผมเดานะ ผมว่าน่าจะไปแนวทาง roleplay นะครับผมแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเป็น roleplay แบบ GTA roleplay นะครับผมหมายถึงว่ามันจะเป็นการเล่นแบบ real life มากขึ้นนะครับอย่างเช่นทุก เงินในเกมนี้เปรียบเสมือน scrap นะครับผมนะ แล้วก็ใช้ดำรงชีพอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เอาชีวิตรอดไปวันๆนะครับ มันไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องสวมบทบาทนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาลองซื้อกันก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวดูนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าอันแรกเนี่ยเราจะบอกเขาว่า ฉันต้องการที่จะซื้อม้าสักตัวหนึ่งนะครับผมแต่เขาจะตอบกับเราว่าอ๋อได้เลยแค่คุณซื้ออานก่อนนะจากนั้นคุณจะสามารถ ซื้อม้าได้นะครับผมโอเค เราก็ซื้ออานมานะครับแต่ผมเสกนะครับแป๊บหนึ่ง item resource โอเคเอา1,000โอเคได้มา1อานนะครับจากนั้นเราก็มาที่ม้านะครับผม เราก็เลือกเลยนะครับว่าเราจะม้าพันธุ์ไหนนะ เรากด exam ดูนะครับผม อันนี้วิ่งอยู่ที่43กิโลเมตรนะครับ43 43เฮ้ย มาระดับแรอยู่ไหนวะ43 47 43เฮ้ยม้าเร็วไม่มีเลยเหรอผมไปตอนนี้ผมเล่นเซิร์ฟ official ผมเจอม้า rare ด้วยม้าขาวนะครับผมวิ่ง52อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่าฮะ โอเคตอนนี้เราก็ เมื่อกี้กดคำว่า claim นะครับใช่ปะ แป๊บนึงนะ ผมไปซื้ออ่านอีกอันหนึ่ง เคมไม่ใช่แคมเคม แคมเฉยเลยกู เดี๋ยวดูวิธีซื้อใหม่นะครับเมื่อกี้ขออภัยด้วยรีบกดไปหน่อย วิธีจะซื้อนะครับก็ให้เข้าไปที่ตัวม้าเลยนะครับผมแล้วก็มันจะมีให้กด E ค้างปุ๊บ เรากดเนี่ยครับแคมนะครับผมเคมนะฮะ เราก็จะใส่อานเข้าไปที่หลังม้าแบบนี้ปุ๊บนี่เราก็จะขึ้นมาขี่เลยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการซื้อม้าง่ายๆนะครับใช้150 scrap นะครับผมในการซื้ออาน1อันนะครับต้องมีอานเท่านั้นนะครับถึงจะขี่ม้าได้นะครับผมทุกคน แล้วม้าเนี่ย เอ้ยแต่ผมว่านะ ถ้าให้ผมเดาอันนี้เป็นความคิดผมอีกแล้วนะครับ ผมจะเดาว่าอนาคตมันจะมีม้า drop เหมือนเดิมนะครับผม นะแต่ว่า เราต้องใช้อานไปจับมันเชื่อผมไหมเผื่ออานครับเอ้ยอานน่าจะครับไม่ได้แหละ นะครับผมอาจจะต้องมาแลกที่นี่โดยเฉพาะแล้วก็ถ้าเจอม้าตามม้าป่าเขาเรียกว่าม้าป่า เราก็ไปจับมานะครับผมเหมือนเกมคาวบอยเนี่ยแหละครับผมที่ผมเคยเล่นนะฮะตอนนั้นอะ นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ม้ามาแล้วนะครับแต่ตอนนี้คือใน map จะไม่มีแล้วนะครับใน map จะไม่เจอเลยหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะไออันเมื่อกี้เป็นความคิดผมส่วนตัวนะครับ ไม่รู้จริงว่าเขาจะทำแบบนั้นหรือเปล่าแต่มันน่าจะทำอะเนาะดูให้มันมีให้เราซื้ออานซื้ออะไรแบบนี้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้ม้ามาแล้วนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนบอกเลยอัปเดตอันนี้คือเหมือนเป็นการอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็เพิ่มมาแค่ที่หลักๆเลยจะเป็นเรื่องนี้แหละครับเรื่องเกี่ยวกับการซื้อยานพาหนะซื้อม้านี่แหละนะครับผม แล้วก็สภาพอากาศนี่ก็จะมี หลากหลายขึ้นนะครับผมแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ ภาพก็จะสวยขึ้นนะเวลาฝนตกหรือเวลาหิมะลงอะไรเงี้ยโหสวยมากเลยนะฮะ โอเคอันนี้ก็เป็นอัปเดตสั้นๆนะครับสำหรับ Rust Update ในครั้งนี้นะครับผมก็ถ้าใครอยากอ่านตัวเต็มที่ New นะครับผมแล้วก็ Read Full Story นะครับผมก็จะมี การอัปเดตไว้ บอกไว้เป็นบล็อกเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาไล่เลยนะครับผมบางอันเนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดในวิดีโอนะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็อันนี้อย่างแรกเลยก็คือ Stable นะครับผมก็คือคอกม้านะครับผมแล้วก็มีสภาพอากาศที่ผมบอกไปนะครับเห็นปะมันก็จะมีแบบหิมะตก มีหมอกมีฝนอะไรแบบนี้นะครับนี่เป็นไงภาพสวยไหมทุกคนเนาะเวลาแบบมีพวกฝนตกมีฟ้าผ่านะครับภาพสวยมากเลย แล้วก็จะมีในส่วนของโทรศัพท์ที่ผมบอกไปในช่วงต้นเลยนะครับนี่โทรศัพท์พวกนี้ก็จะเอาไว้ติดต่อสื่อสารกันผมไม่รู้ว่า มันจะมีไว้เพื่ออะไรนะครับ นะผมไม่รู้จริงๆนะครับ ผมไม่รู้เอาไว้เพื่อแบบ อนาคตเขาไม่ให้คุย Discord หรือเปล่า <laughs> ใครจะไปรู้อะเนาะ <laughs> จะเหมือนที่น้าบอยบอกอะ มันก็คงไม่ใช่อะเนาะผมว่าไม่ใช่หรอก นะครับผมแล้วก็มีแท็กซี่โมดูลนะครับผมเป็น ถ้าใครอยากจะเป็นคนขับแท็กซี่เนี่ยก็สามารถที่จะทำบริการนี้ได้เลยนะครับผมว่ามันน่าจะเอามาเชื่อมต่อกับมือถือแน่ๆเลยว่ะเนาะไอ้โทรศัพท์เนี่ย นะก็คือเหมือนกับว่าเราอยู่ที่เมืองลันไซใช่ไหม เราก็โทรไปหาคนที่ทำหน้าที่คนขับแท็กซี่อ่ะแล้วเขาก็จะมารับเราอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นคนนะครับผมไม่ใช่ เป็น NPC นะครับทุกคน นะใครอยากเป็นสายอาชีพคนขับแท็กซี่เนี่ยก็ สามารถที่จะทำอาชีพนี้ได้นะครับผมแต่ผมไม่รับประกันความปลอดภัยของคนซ้อนแล้วก็คนขับเนี่ยอาจจะฆ่ากันเองก็ได้ <laughs> เห็นว่าคือมันอารมณ์มันเหมือนแบบมันจะเป็น roleplay มากขึ้นนะครับผมนะ มันจะ real life มากขึ้นนะครับผม แล้วก็เป็น Vehicle Balance นะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ โอเคอันนี้สำคัญมากเลยอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ เราสามารถที่จะทำลายป้ายถนนได้แล้วนะครับผมนะก็จะ drop เป็น แผ่นป้ายนะครับแผ่นป้ายนะครับผมแล้วก็ metal pipe นะครับผม ส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็นการสำหรับที่คนเนี่ยถนัดด้านซ้ายนะครับสำหรับ คนที่ชอบยิงในมุมซ้ายนะครับผมอย่างผมได้ชอบยิงในมุมขวานะอันนี้ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับก็สำหรับคนที่ถนัดซ้ายก็ตอบโจทย์เลยนะอันนี้นะครับผมเป็น left handed view module นะครับ modest นะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ย ยิงดีขึ้นนะครับสำหรับคนถนัดซ้ายเนาะ อันนี้ก็เป็นการวางเจ้าเครื่องนี้นะครับผมน่าจะใช่นะ จะบอกว่าในเครื่องร้านค้าเราเนี่ยเหลืออะไรบ้างนะครับสมมติว่าถ้าเราทำ ในส่วนของพ่อค้านะเจ้าเครื่องนี้ก็จะคอยอันนี้มันจะลิงก์กับมือถือนะครับไอ้ storage อันเนี้ย storage monitor เนี่ยนะครับ มันก็จะไปลิงก์กับมือถือก็จะดูได้วันนี้ขายลูกบองออกไปแล้วนะเข้ามาเก็บนะครับอะไรประมาณนี้ก็เตือนในมือถือ ส่วนนี้ก็จะเป็น item นะครับผมเป็นหนวดจิ๋มหรือเปล่านี้นะครับผม เข้ามานะครับเป็น skin นะครับผมเป็น skin อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอัปเดตเกี่ยวกับอะไรนะอันนี้ ก็ลองมาอ่านดูแล้วกันนะครับต้องขออภัยจริงๆถ้าผมอ่านผิดหรือว่าแปลผิดนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับโอ้พูดซะยาวเลยกูสงสัยน่าจะไม่ต้องเข้าไปอ่านกันแล้วล่ะ <laughs> โอเคผมก็ขอบคุณทุกท่านรับชมนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับเอ้ยอันนี้พูดผิด <laughs> ผมไปเอาคำพูดใน live stream มาโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันนะครับผมฝากกด subscribe ด้วยนะฮะ ก็อัปเดตสั้นๆนะครับวันนี้สำหรับ คอกม้านะครับผมก็ตอนนี้เกมก็จะ ไปในแนวทางไหนก็เดี๋ยวเราติดตามเรื่อยๆนะครับผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันทุกเดือนเลยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกัน